ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงฆ์หวังอยู่ พึงคว่ำบาตรแก่อุบาสก ผู้ประกอบด้วยองค์ 8 ประการ องค์ 8 ประการเป็นไฉน คือ อุบาสกพยายามเพื่อความเสื่อมลาภแก่ภิกษุทั้งหลาย 1 พยายามเพื่อความฉิบหายแก่ภิกษุทั้งหลาย 1 พยายามเพื่อความอยู่ไม่ได้แก่ภิกษุทั้งหลาย 1 ย่อมด่าย่อมบริภาษภิกษุทั้งหลาย 1 ยุยงภิกษุทั้งหลายให้แตกจากภิกษุทั้งหลาย 1 ติเตียนพระพุทธเจ้า 1 ติเตียนพระธรรม 1 ติเตียนพระสงฆ์ 1 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงฆ์หวังอยู่ พึงคว่ำบาตรแก่อุบาสก ผู้ประกอบด้วยองค์ 8 ประการนี้แล